ขณะนี้คุณกำลังติดตามรับชมรายการ เรื่องเล่า อาถรรพ์ เรื่องเล่า อาถรรพ์ คืนนี้เสนอตอน ขับรถส่งผี เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 40 กว่าปีที่ผ่านมาที่จังหวัดชลบุรี สมัยที่ผมยังเรียนมหาวิทยาลัย ในช่วงนั้นผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เป็นเพื่อนร่วมคณะชื่อเก่ง มักจะชวนผมไปเที่ยว ดื่มเหล้ากับกลุ่มเพื่อนๆ ในคณะต่างๆ ตามประสาผู้ชาย วันนั้นเรามาถึงที่ร้านเหล้า ปรากฏว่า เพื่อนคนอื่นๆ ดันเบี้ยวไม่มาซะนี่ เราเลยนั่งดื่มกันสองคน แต่ในร้านนั้น เรามีโอกาสได้เจอสองสาวหมวย และน่าจะเป็นลูกสาวของคนจีน ไอ้เก่ง จึงเข้าไปคุย ซึ่งเธอสองคนก็ไม่ได้รังเกียจ และก็ยอมรับไมตรีของเราทั้งสองคน คุยกันไปได้สักพักหนึ่ง เราก็ได้รับข้อมูลว่า ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน คนพี่ชื่อเก๋ ส่วนคนน้องชื่อพิมพ์ เก๋เป็นคนช่างพูดช่างคุย ผมเห็นเธอคุยกับเก่ง อย่างสนุกสนานออกรสออกชาติ ส่วนพิมพ์เอง อาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะขี้อาย พูดน้อย ไม่ค่อยพูด ถามคำตอบคำ ดูผิดวิสัยของผู้หญิงที่ออกเที่ยวกลางคืนค่อนข้างมาก เราทั้งสี่คนคุยกันเพลิน จนเวลาผ่านไปเร็วมาก ผมเหลือบไปเห็นนาฬิกาตอนนั้นเกือบจะ 2:00 นแล้ว และท่าทางของพิมพ์ก็อยากจะกลับบ้านแล้วเช่นกัน เก่งกับผมจึงอาสาที่จะไปส่งสองพี่น้องคู่นี้ โดยไอ้เก่งตั้งใจจะจีบเก๋เต็มที่ ดังนั้นจึงส่งสัญญาณให้ผมไปนั่งเบาะหลังกับพิมพ์ โดยให้เก๋มานั่งเบาะหน้าคู่กับไอ้เก่ง ในระหว่างทาง เก๋จะเป็นคนบอกทางไปตลอด ส่วนผมเอง ไม่ค่อยรู้เรื่องถนนหนทางสักเท่าไหร่ รู้แค่ว่า เส้นทางที่เรากำลังจะไปนี้ มุ่งหน้าออกต่างจังหวัด หรืออาจจะนอกเมือง ประกอบกับผมเริ่มง่วงแล้วด้วย แต่ถ้าหากไม่มีสาว ที่นั่งอยู่ข้างๆก็คงหลับไปนานแล้ว ในตอนนั้น ผมรู้สึกว่า รถเก๋งของไอ้เก่ง มันขับไปไกลมาก และก็ไม่ถึงสักที แต่จนในที่สุดเก๋ก็บอกว่า ให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอย พอรถวิ่งไปสักพักหนึ่ง เธอก็บอกว่า ให้หยุดรถตรงนี้แหละ รถจอดตรงหน้าบ้านหลังหนึ่ง หลังใหญ่มากๆบ้านของสองสาวพี่น้องคู่นี้ หลังใหญ่เบ้อเริ่มเลย หรือจะเรียกว่า คฤหาสน์ก็ว่าได้ แต่เป็นรูปแบบ คฤหาสน์แบบจีน สงสัยว่าไอ้เก่ง จะได้จีบลูกสาวเศรษฐีแล้วก็อีงานนี้ แต่ท่าทางคนในบ้าน จะนอนกันดึกมาก เพราะหน้าต่าง ยังมีแสงสว่างลอดออกมา พอลงรถเก๋ก็เอ่ยชวนผมกับเก่ง ให้เข้าไปดื่มน้ำชากาแฟ เก่งจึงรีบเดินตามเข้าไป ในบ้านทันที โดยในตอนนั้น ตัวผมเอง รู้สึกว่าสายลมมันเยือกเย็น ตอนตี 3แถมยังมีเสียงหมาหอนไกลๆลอยตามลมมาเป็นระยะระยะอีก เหลียวดูรอบๆบ้าน ทำไมมันมืด และวังเวงขนาดนี้ ในใจก็หวั่นว่า ตอนขากลับไอ้เก่ง จะหลงทางไหม เมื่อเราเข้ามาภายในบ้าน หรือจะเรียกว่าคฤหาสน์ก็ว่าได้ ภายในบ้าน มีคนรับใช้ใส่ชุดจีน เหมือนในหนังจีนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ที่เราเคยดูกัน แล้วก็ยกน้ำร้อนน้ำชาออกมาเสิร์ฟ พร้อมกับขนมปังแท่งแบบจีน ซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้จัก พิมพ์ออกตัวก่อนว่าช่วงนี้ ของกินค่อนข้างน้อยไปหน่อย ถ้า2 เดือนข้างหน้าถ้ามาอีก ก็จะมีของเลี้ยงมากกว่านี้ เรานั่งดื่มน้ำชา ให้หายง่วงกันสักพักหนึ่ง ไอ้เก่งก็เอ่ยถามเก๋ แบบเชิงหมาหยอกไก่ พูดออกไปว่า ถ้าผมออกไปไม่ถูก ผมจะขอพักด้วยคนได้ไหม พอเก๋ได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะแปลกๆและบอกว่า ถ้าพี่นอนได้ ก็เอาสิ ผมได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกว่ามันไม่งาม ก็เลยชวนไอ้เก่งให้กลับ ผมสบตาของพิมพ์ในขณะที่เอ่ยลา ให้ตายสิคุณผู้ชม สายตาของพิมพ์มีแต่ความโศกเศร้ามากมายอะไรขนาดนี้ จนผมรู้สึกได้ จากนั้นเราทั้งสองคนก็ขับรถกลับบ้าน ขากลับผมช่วยเก่งดูทาง แต่ว่ายังถือว่าโชคดี ที่เส้นทางในซอยไม่มีแยกให้สับสน ก็ออกมาถึงถนนใหญ่ ไอ้เก่ง มันหันไปมองหลักกิโล แล้วอุทานออกมาว่า โอ้โห นี่เรามาไกลขนาดนี้เชียวหรือ ไอ้เก่ง หมายมั่นปั้นมือว่าจะจีบให้ติด แล้วก็พูดว่า ระยะทางไม่ใช่อุปสรรค พรุ่งนี้กูจะมาหาเก๋อีกในตอนกลางวัน จะได้พูดคุยกันนานๆ ไม่น่าเกลียด แล้วมึงก็มากับกูด้วยนะ ไอ้เก่งมันชวนผมให้มากับมันด้วยในวันพรุ่งนี้ พอวันรุ่งขึ้น เวลาเกือบจะเที่ยงแล้ว ไอ้เก่งมาปลุกผมถึงบ้าน ซึ่งตอนนั้นเองผมยังไม่ตื่นเลย ผมเลยพูดไปว่า นี่มึงจะเอาจริงเหรอเนี่ย ผมงงเงียถามมัน เห็นมันนอนดึก แล้วก็ยังตื่นมาขับรถชวนผมไปกับมันอีก ไอ้เก่งบอกว่า เออสิวะ ทั้งสวยทั้งรวย ดูแล้วไม่น่าจะรังเกียจเราด้วยซ้ำ ไม่จีบก็โง่แล้วเพื่อน จากนั้นไอ้เก่งก็รีบไล่ผมให้ลุกจากที่นอน แล้วไปอาบน้ำแต่งตัว จากนั้นเราทั้งสองคนก็ออกเดินทาง ไอ้เก่งขับรถไปตามทางเมื่อคืน เส้นทางมุ่งหน้าออกต่างจังหวัด ขับรถไปได้สักพักใหญ่ๆ เราก็มาถึงหลักกิโลเมตรที่ 45 จากนั้นไอ้เก่งก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปอย่างมั่นใจ เฮ้ย เส้นทางนี้โคตรเปี่ยวเลยว่ะ ถ้าเราไม่มาส่งสองสาวเมื่อคืนนี้ แล้วเธอจะกลับยังไงวะ ไอ้เก่งบ่นเล็กน้อย พอเราเข้าซอยไปเกือบ5 กิโลเมตร แต่แปลก ทั้งสองฝั่งทางมีพงหญ้าลกขึ้นสูง เห็นบ้านคนอยู่ห่างๆกันเพียงไม่กี่หลัง และที่สำคัญก็ยังไม่เจอคฤหาสน์ของเก๋กับพิมพ์เลย ผมเริ่มไม่มั่นใจว่าไอ้เก่งมันเลี้ยวรถเข้ามาถูกหรือไม่ หรือว่ามันเลี้ยวเข้าซอยผิด แต่ไอ้เก่งมันยืนยันว่า มันขับรถมาถูกทางแน่นอนเพราะในซอย ไม่มีแยกซ้ายขวาเลย เราสองคน ขับรถเข้าๆออกๆซอยนี้อยู่หลายรอบ ก็ยังไม่มีบ้านหลังใหญ่ ของพิมพ์กับเก๋เลย ยังไงก็หาไม่เจอ แล้วก็ขับเข้าซอยเข้าไปลึกมากจนสุดซอย มันเป็นทางตัน จากนั้นก็กลับรถออกมา จนกระทั่ง ไอ้เก่ง เห็นลุงคนหนึ่ง กำลังเดินอยู่ข้างทาง จึงจอดแวะถามว่าบ้านหลังใหญ่ คล้ายๆคฤหาสน์แบบจีนอยู่ตรงไหนของซอย คำตอบจากลุง ยืนยันว่าซอยนี้หรือละแวกแถวนี้ ไม่มีบ้านแบบจีนหลังใหญ่ๆ หรือว่าคฤหาสน์อย่างแน่นอน เก่ง เห็นลุงกำลังเดินมุ่งหน้าไปถนนใหญ่ จึงชวนลุงให้ขึ้นรถมาด้วย เพราะเก่งคิดว่า เลี้ยวเข้าซอยผิดแน่ๆลุงกล่าวขอบใจ แล้วก็ขึ้นรถมาด้วย ไอ้เก่ง ขับรถมาได้สักระยะหนึ่ง และค่อนข้างแน่ใจว่า ในตำแหน่งตรงนี้มันคลับคล้ายคลับคลา ว่าเมื่อคืน ได้มาจอดส่งเก๋กับพิมพ์แน่นอน จากนั้นไอ้เก่ง ก็ชะลอรถ แล้วบอกกับลุงว่า เนี่ยลุง เมื่อคืนผมจอดส่งผู้หญิงสองคนตรงนี้ พอลุงได้ยินแบบนั้น ลุงก็มีสีหน้าที่ตกใจ แล้วพูดขึ้นมาว่า พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มจอดรถก่อนจอดรถก่อน จอดก่อนจอดก่อน พ่อหนุ่มทั้งสองคนเดินมาข้างล่าง ตามลุงมา ลุงเปิดประตูรถ แล้วเดินนำหน้าไปที่รั้วลวดหนาม เป็นรั้วที่กั้นที่ดินรกร้างแปลงหนึ่ง ผมกับเก่ง มองไปรอบๆก็ไม่เห็นมีสิ่งปลูกสร้างใดๆเลย ลุงพาเรามาหยุดยืนหน้ารั้วลวดหนามที่มีเหล็กซี่เก่าๆทรุดโทรมเปิดอยู่ แล้วลุงก็บอกว่า แถวนี้ ไม่มีบ้านหลังใหญ่หรอก มีแต่นู่น ดูสิ ลุงชี้ให้เรา มองลอดซี่ประตูเหล็กเก่าๆเข้าไป เราจะเห็นว่า อาณาบริเวณภายในรั้วลวดหนามและมองลึกเข้าไป แต่สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาของเราทั้งสองคนก็คือ ฮวงซุย สุสานจีนหลังใหญ่ ที่มีวัชพืชขึ้นสูงลกทึบบังอยู่ เราต้องเพ่งดูจึงจะเห็น ผมสองคนถึงกับอึ้ง นี่ลุงจะบอกว่าพวกผมถูกผีหลอกอย่างนั้นเหรอครับ ลุงบอกว่าพ่อหนุ่มอย่าว่าถึงขนาดนั้นเลยจริงๆแล้ว ลุงก็รับจ้างเถ้าแก่ฮง มาถางหญ้าที่นี่ทุกปีช่วงก่อนจะเชงเม้งเพราะว่าเขาต้องมาไหว้กันที่ฮวงซุยนี้ และนี่ อีก2 เดือน ก็จะถึงเวลามาถางหญ้าอีกแล้ว พ่อหนุ่มเจอใครล่ะที่นี่อย่าบอกนะว่าเป็นผู้หญิง2 คน ใช่ครับลุง เมื่อคืนผม2 คนมาส่งผู้หญิง2 คนที่นี่ ลุงมีอะไรจะบอกผมอีกไหมครับเก่งถามลุง ลุงก็ไปยักหน้าลุงก็บอกว่า งั้นเราควรเดินออกจากตรงนี้ไปก่อนดีกว่า ถ้าจะพูดต่อหน้าเขา ลุงก็เกรงใจ พวกเรา เดินออกตามกันไป ลุงเดินนำหน้าไปที่รถทันที แต่ในขณะนั้น ผมกับเก่งรู้สึกว่า ขนลุกซู่ตลอดเวลา จนกระทั่ง เก่งขับรถออกไปจากบริเวณนั้นอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้น ลุงก็เริ่มเล่าประวัติของผู้หญิงทั้งสองคนนี้ ให้พวกเราฟัง ลุงเล่าให้ฟังว่า ที่ดินผืนใหญ่ ในซอยนี้ เป็นของเถ้าแก่หง เศรษฐีลงเลื่อยทั้งหมด เถ้าแก่หง มีลูกสาว2 คน ที่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกแท้ๆในตอนนั้น แต่ก็ต้องมาตาย ด้วยอุบัติเหตุ ในขณะที่ไปงานเลี้ยงกับเพื่อนๆ คนขับเมา รถก็ไปชนกับรถบรรทุก10 ล้อตายคาที่หมดทั้งคัน เถ้าแก่หงเสียใจมาก ก็เลยทำฮวงซุย ให้ลูกสาวของแก ที่ทำให้ใหญ่โตขนาดนี้ เพราะแกคิดว่า หากถึงเวลาที่แกตายไป แกก็จะต้องมาอยู่ที่นี่กับลูกสาวของแกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นทุกๆปี แกก็จะมาไหว้ทำพิธีเชงเม้ง ไอ้เก่งถามลุงไปว่าและลูกสาวแกชื่ออะไรครับลุง ลุงบอกว่า ป้ายที่ฮวงซุยเป็นภาษาจีน ลุงเองก็อ่านไม่ออก แต่ก็มีภาษาไทยกำกับไว้ด้านล่างนะ อะไรใจใจอะไรจันจันอะไรนี่แหละลุงเองก็จำไม่ได้จริงๆลุงนึกไม่ออก แต่ก็มีชาวบ้านเขาเคยพูดกันว่า ลูกสาวเฮียฮงต้อง2 คนที่ตายไป มีชื่อเล่นว่า เก๋ กับพิมพ์ อะไรนี่แหละลุงก็จำไม่ค่อยได้ พอได้ยินแบบนั้น ไอ้เก่งกับผม ถึงกับนั่งตัวเกร็ง ชาไปหมดทั้งตัวเลย เพราะที่เราสองคนมาส่งเมื่อคืนนั้น มันคือผี ผีหลอกเราแน่นอนเลยครับ พอรู้แบบนั้น ขนลุกทั่วตัวไปหมดเลย ไอ้เก่งพูดถึงกับปากคอสั่นเลยกับลุงไปว่า ลุงครับเมื่อคืนผมมาส่งเธอทั้งสองคนในซอยนี้นี่แหละ แถมเธอทั้งสองคน ยังชวนผมเข้าไปดื่มน้ำชาด้วยกินขนมด้วยในช่วงนั้น มีเสียงหมาหอนด้วยนะครับลุง เก๋ เขานั่งหน้ามากับผมนี่แหละ พอสิ้นสุดคำว่าเก๋เขานั่งหน้ามากับผมนี่แหละเท่านั้น ลุงฟังแล้วก็ตกใจลุงสะดุ้งโหยงแล้วก็บอกว่าจอดจอดจอดเลยใกล้ๆปากซอยแล้วเดี๋ยวลุงเดินต่อไปเองดีกว่า พอไอ้เก่งจอดรถ ลุงก็เปิดประตูลงไปแล้วก็บอกว่า พวกเอ็ง ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลเยอะๆนะดวงดีเหลือเกินพ่อคุณเอ้ย ว่าได้คุยกับเธอทั้งสองคนนี่ เฮ้อ ขอบใจมากพ่อหนุ่ม ที่มาส่งลุงปากซอยนะ พอลุงเปิดประตูลงรถไปเรียบร้อย ไอ้เก่ง ก็เหยียบคันเร่งออกไปอย่างรวดเร็ว นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ผมกับไอ้เก่ง ไม่เคยเที่ยวกลางคืนกันอีกเลย ทุกวันนี้ เวลาไปทำธุระที่ไหน ผมก็อดเหลียวไปมองในซอยนั้นไม่ได้ และยังจำไม่มีวันลืมเลยครับ ปัจจุบันนี้ ผมยังคงอุทิศส่วนกุศลให้เธอทั้งสองคน มาตลอดจนถึงทุกวันนี้ ส่วนเพื่อนผมไอ้เก่ง ก็บวชและสวดอุทิศส่วนกุศล ให้กับเธอทั้งสองคนด้วย เก่งเล่าให้ฟังว่า ตอนที่บวชอยู่ เวลาสวดมนต์ จะอุทิศส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร และสัมภเวสี และเธอทั้งสองคนนั้น ในขณะที่กำลังอุทิศส่วนกุศลให้นั้น ทุกครั้ง จะมีเสียงหมาหอนภายในบริเวณวัดตลอดเวลา มันหอนจนมันเงียบไป จากนั้นไม่นาน ไอ้เก่งก็สึกออกมา และได้ฝันเห็นเธอทั้งสองคนมายืนยิ้มให้ในความฝัน แล้วก็บอกว่า ได้รับแล้วนะส่วนบุญกุศลที่อุทิศให้ จากนั้นเธอทั้งสองคน ก็ค่อยๆจางหายไป เรื่องราวทั้งหมดนี้ เป็นประสบการณ์จริง ที่ผมกับไอ้เก่ง ได้เจอมากับตัว เมื่อประมาณ 40 กว่าปีที่ผ่านมา เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลอนๆแบบนี้จาก เรื่องเล่า อาถรรพ์